วยมาก
นสีแรงๆสดใส
คำแนะนำ
แต่เอามา mix เข้าด้วยกันครับ
ค่ะคำแนะนำในการ mix ลายแบบนี้ให้สวยแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าลาย mix สองลายที่จะเอามาชนกันเนี่ยควรจะเป็นไอด้านหนึ่งก็คือควรจะเล็ก อีกลายหนึ่งควรจะใหญ่หรือถ้าเกิดใหญ่ด้วยกันก็ควรที่จะไม่ลายใกล้กันมาก
ฮะ
ต้องมีความแตกต่างกันสักนิดนึงขนาดของดอกเนี่ยควรจะไม่แบบว่าใหญ่ขนาดเท่ากันแล้วมาอยู่ด้วยกันเพราะมันจะดูเยอะไป
อืม ฮะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีขนาดของความเล็ก ดอกเล็กกว่านิดนึงเนี่ยมันจะให้มิติที่ดูลึกลงไป แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ค่อนข้างจะลงตัว
ครับ อื ม ครับก็เป็นอีกหนึ่ง Super Style ที่ เราชื่นชมแล้วก็นำมาให้ชมกันว่าจริงๆแล้วลายดอกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถ mix and match กันได้จริงๆก็สามารถ
ค่ะ
mix and match ได้ในหลายๆหลากแบบหลายสไตล์
ถูกใช่ค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกสีเลือกขนาดของลายนิดนึง
ครับอืม ใช่และขนาดของดอกของลายครับเออ
ให้มันไปด้วยกันได้นะคะนี่ก็เป็นการ
เออ
mix and match ที่ลงตัวมากๆเลยทีนี้มาคนสุดท้ายแล้วหรือเปล่าคะคนที่5
คนที่5ภาพที่5 ครับ
เรามาดูกันดีกว่านะคะคนที่5ของเราจะเป็นยังไงกันบ้างคนนี้ก็ยังอยู่ในโทน camel ค่ะแต่ว่า
อืม
เป็นอะไรที่เอามา mix and match กันนะคะก็คือมีลายทางเข้ามาด้วยลายขวาง
อืมก็มีลายทางสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโทนก็ยังเป็นโทนในช่วงหน้าหนาวอยู่ดีแล้วก็ที่เด่นมากใช่ไหมรองเท้าครับ
ด้านใน รองเท้าถูกค่ะรองเท้าบูทของเธอเนี่ยนะคะมันจะธรรมดาแล้วก็ไม่ดูน่าสนใจถ้าเกิดมันไม่มีสายรัดขึ้นมาอย่างนั้นนะ
เออใช่มีลูกเล่นที่รองเท้าด้วยจริงๆโทนสีไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะอะพูดกันตรงๆโทนสีไม่ได้น่าสนใจแต่เป็น basic ใช่แต่ลูกเล่นมาอยู่ที่รองเท้านี่เองที่มีรูปร่างลักษณะแปลกๆก็เลยทำให้
<laughs> มันเป็นลูกเล่นนะลูกเล่น ใช่ มันก็เบสิกเหมือนทั่วไปเขาใส่กัน เหมือนรองเท้าขี่ม้า
อาก็เลยทำให้เสื้อผ้าที่
รองเท้าขี่ม้า
โทนสีอาจจะดูน่าเบื่อดูเรียบๆกลายเป็นลูกเล่นแล้วก็มีสีสันขึ้นมาได้
เรียบๆค่ะ คิดในทางกลับกันถ้าเกิดว่าใส่เสื้อผ้าด้านบนมันเยอะแยะลายดอกแบบเมื่อกี้แล้วใส่รองเท้านี่มันก็ไม่ได้นะมันจะดูเหมือนมันเยอะไปอ่ะใช่ไหมมันดูไม่โอเคไม่ลงตัว
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นี่มันก็เป็นการเลือกเครื่องประดับแล้วก็เลือกเสื้อผ้านะคะในแบบที่ลงตัวพอดีเราอยากจะเน้นที่เครื่องประดับเน้นที่เสื้อผ้าแล้วก็ให้ความเด่นไปอยู่ที่ตรงจุดนั้นจุดเดียวดีกว่าอย่าแบบว่าให้ทุกอย่างมันเด่นหมดหรือว่าเยอะเกินไปมันก็จะดูเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะเป็นมากเกินไป
ครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Global Street ในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมานะคะมา hip hip กันต่อในช่วงของ Hip in the City ค่ะ
Hip in the City ครับ
Hip in the City ค่ะกลับมาอีกแล้วค่ะกับ Super Style ในช่วงนี้
ช่วงสุดท้ายครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ Hip in the City เนี่ยนะคะเป็นช่วงที่เป้ชอบมากที่สุดนะพี่เอสเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะได้ไปดูความ
อืม
ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะคะจากเหล่าคนไทยที่เขาบอกว่าใครบอกคนไทยไม่แต่งตัวไม่จริง
ของแต่ละคน ที่เดินอยู่บนท้องถนนนะครับทุกคนก็จะต้องมีการแต่งกายที่เป็นตัวของตัวเองเราก็จะไป่ดูว่าแต่ละคนนั้นเขาเป็นตัวของตัวเองแบบไหนแล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไปหรือว่าคนอื่นๆได้ยังไงบ้างครับ
ใช ค่ะคนชอบเข้าใจผิดคิดว่าคำว่า street fashion หมายถึงว่าจะต้องเป็นแฟชั่นตามท้องถนนจริงๆนะคะแต่ว่าความจริงก็คือการที่คุณแต่งตัวออกจากบ้านไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่นะคะไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรจะไปดูหนังไปฟังเพลงไปปาร์ตี้ไปอะไรนั่นก็คือ
ฮะ
street fashion แต่งเอง
street fashion ก็หมายถึงการแต่งกายของตัวคุณเองนั่นเองแต่คุณจะไปเดินชายหาดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่านั่นคือ
ใช่ ไป ใช้
street fashion ครับ
ไปใช้เขาเรียกว่าวาระโอกาสในการทำกิจกรรมต่างๆก็แล้วแต่ซึ่งวันนี้ก็มีมาให้ดูหลากหลายเลยค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่เขาเรียกว่าแต่งตัวนะคะไปทำกิจกรรมทั่วไปจนถึงกระทั่งไปปาร์ตี้เลย
อา ฮะ ครับใช่ไปดูกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าเวลามีน้อย <chuckles> เออ
ค่ะ ค่ะมาเลยค่ะคนแรกของเรานะคะวันนี้ก็ บอกได้เลยว่าเห็นแล้วก็อยากจะเอามาให้ดูมากๆค่ะเพราะว่าเป้ไปเจอมาเองนะคะ
ครับ ดูกันเลยครับ ครับ
ขึ้นมาเลยค่ะคนนี้เนี่ยคือเปรี้ยวมากคนไทย
นี่คนไทยเหรอครับ หน้าตาไม่เหมือนคนไทยเลย
แหมคนนี้ก็เซเลบคนดังนะคะพี่ปอมค่ะสุมาลินฮุนตระกูล
ครับ อ๋อ
คนนี้เนี่ยเขาแบบเห็นไหมกระเป๋ากระดาษนั่นน่ะ
กระดาษ
กระดาษที่แข็งๆหน่อยค่ะ
อ๋อทำเองหรือเปล่าครับ
ค่ะเขาบอกซื้อมาแต่ว่าเป็นไอเดียที่ชอบเห็นแล้วก็ชอบปิ๊งมากเลยคือชอบคือมันไม่คือเห็นว่าชุดเป็นสีดำแบบนี้แต่จริงๆมันมีลูกเล่นด้านหลังเลยจะเอาให้ดูนะคะเดี๋ยวเขาจะหันหลังให้ดูเห็นไหม
ซื้อมา อืม อ๋อ
เป็นซีทรูด้านหลังค่ะแล้วก็มีลายดอกไม้แบบเก๋ๆด้วย
แต่นะ ตอนแรกอยู่ด้านหน้าเนี่ยนึกว่าเป็นชุดดำธรรมดาเหมือนที่คนทั่วไปเขาชอบใส่กันใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าถ้าหันหลังมาเท่านั้นแหละไม่ใช่ไม่ธรรมดาแล้วก็พิเศษมากๆด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เห็นแล้วก็รู้สึกเก๋มากเลยบอกว่าพี่ปอมคะหันหลังนิดนึงค่ะ
ครับ อืม <chuckles> ต้องหันหลัง
<laughs> ให้เราได้ถ่ายด้านหลังด้วยนะคะ
เป็นชุดที่ต้องหันหลังครับแล้วชุดนี้ด้านหน้าถึงจะดูธรรมดาแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ดูข้างหลังไงพอเห็นข้างหน้าปุ๊บแต่สิ่งที่จะช่วยทำให้ด้านหน้าดูไม่ธรรมดาก็คือกระเป๋า
ใช่ ใช่
เนื่องจากกระเป๋ามันสวยถ้าเผื่อใครที่ไม่ได้เดินไปดูข้างหลังไงก็จะเห็นกระเป๋าข้างหน้าครับ
กระเป๋า เห็นกระเป๋าข้างหน้า ไม่พอค่ะลุคนี้นะคะจะแบบนี้จะเก๋ขนาดนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเมคอัพแล้วก็ทรงผมไม่ช่วยค่ะพี่ปอมเนี่ยเก๋มากเลยวันนี้ก็จะแต่งแบบโทนเห็นแล้วก็รู้สึกถึงฤดูหนาวนะพี่เอ็นเนาะเพราะว่าลิปสติกนี่จะเป็นสีเหมือนกับว่าสีแดงที่มันออก
ใช่ มันออก
ก่ำๆหน่อย
เลือดหมูหรือเปล่า
ออกน้ำออกน้ำตาล
เอ๊ย เลือดหมูจะน่ากลัวไปไหมต้องสีก่ำๆใช่ไหมเออเขาเรียกก่ำๆใช่ไหมเออ
<laughs> สีน้ำตาลใช่ค่ะเป็นแดงน้ำตาลซึ่งออกเป็นน้ำตาล
เออ
เป็นเห็นแล้วรู้สึกว่านึกถึง
<chuckles>
season ของหน้าหนาว autumn หรือว่า
ครับ
winter หรือว่าแบบว่า fall อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
มีช่วงหนึ่งที่ Prada รันเวย์แฟชั่นก็จะจัดการแต่งหน้านางแบบด้วยลิปสติกสีนี้แหละสีแดงก่ำๆครับ
สีแดงเบอร์กันดี้หรือสีแดงที่ออกเป็นเฉดน้ำตาลหน่อยเนี่ยนะคะแล้วก็ทรงผมก็เปรี้ยวมากเพราะเป็นผมสั้นก็ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็มันก็ลงตัวกับลุคที่แต่งสไตล์สีดำแบบ
ครับ อืม
tomboy look แต่ก็แอบมีความหวานที่ด้านหลังเป็น see-through
ก็นี่แหละสีดำที่จะบางทีคนบอกว่าสีดำมันดูน่าเบื่อแต่ความไม่น่าเบื่อของสีดำก็คือลูกเล่นนี่แหละอย่างที่คุณเมื่อสักครู่นี้หันหลังให้เราดูพี่ปอมก็จะเห็นว่าลูกเล่นเยอะแล้วก็ทำให้สีดำไม่น่าเบื่อครับ
ค่ะ พี่ปอมนะ ใช่ค่ะนี่ก็คือคนแรกของเราค่ะเป็นยังไงคะคนไทยแต่งตัวดีไม่แพ้เมืองนอกจริงๆนะคะคนถัดไปค่ะมากันเลยค่ะการันตีนะคะว่าแต่งตัวกันเก๋มากๆคนนี้ก็ต่างจากคนเมื่อกี้โดยสิ้นเชิงเลยนะ
ครับ อืม งานเดียวกันหรือเปล่า
คนละงานอันนี้คือไปเจออีกที่หนึ่งอันนี้เป็นเจอที่ร้านอาหาร
คนละงานนะ คนเมื่อกี้สีดำคนนี้สีขาวนะ
เมื่อกี้เจอที่ห้างสรรพสินค้าใช่ค่ะ
คันนี้สีขาวจากดำเป็นขาว
จูนค่ะ จูนสาวิตรีโรจนพฤกษ์นะคะ ปกติก็จะเห็นจูนเป็นสไตล์เรียบหรูดูดีอยู่แล้ว แล้วก็จูนนี่เขาก็ชอบแต่งตัวสไตล์หวานๆนิดนึงเป็น feminine นิดนึงค่ะ
อืม
วันนี้ลุคของเธอนะคะก็โดดเด่นมากๆเลยที่กระโปรงบานค่ะ เป็น mini skirt เห็นแล้วก็นึกถึงยุค 60 เนาะมันสั้นมากเลยอะ
เสื้อผ้าเธอเนี่ย
สั้นแบบ คืบนิดๆมินิ
มินิเลยมินิมากๆครับ
แต่ว่าโต๊ะหุ่นดีแล้วหุ่นแบบสไตล์
ครับ
A-line แบบนี้นะคะ ใส่ได้ไม่โป๊ด้วย
การแต่งตัวของเธอนี่บ่งบอกเลยว่าตอนนี้เมืองไทยยังคงอากาศร้อนอยู่นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ยังไม่หนาวสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่ากรมอุตุจะบอกว่าปีนี้จะหนาวมากกว่าทุกปีแต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะครับฉะนั้น แต่งตัวที่อะไรที่มันจะบ่งบอกถึงความเริงร่าหรือว่ารู้สึกสดใสสบายๆได้นี่รีบแต่งกันดีกว่าครับ
สดใสสดชื่น ใช่ค่ะ ก็น่ารักตรงที่มีโบด้วยแหละ โบอันใหญ่สีดำด้านบนมันก็จะ
ฮะ
match กับตัวของขอบดำที่ตรงคอเสื้อค่ะเห็นไหมคะว่าทุกอย่างมันมีรายละเอียดนะ
ฮะ
บางทีเรานึกว่าชุดอย่างนี้มันทำไมดูดีจัง ทั้งที่มันก็ไม่มีอะไรมาก
ฮะ
แต่ถ้าเรามองลึกๆลงไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีรายละเอียดทุกอย่างในการแต่งตัว
จริงๆกระโปรงมันหวานนะแต่เธอก็เบรกความหวานด้วยเสื้อด้วยท่อนบนที่ชิ้นเรียบๆก็เลยทำให้ไม่ดูหวานจนเกินไปครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ baby doll ทั้งตัวไงอันนี้มีอะไรหวานแบบคลาสสิกอะดูแบบว่าเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามีความเก๋ด้วยผสมอยู่
ใช่ใช่ ฮะ อืม
ค่ะ
เยี่ยมยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งครับ
นี่ก็ ขอตบมือให้อีกเช่นกันนะคะ
ครับ
คนถัดไปดีกว่านะคะ คนที่3ของเราเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าคนนี้เนี่ยแต่งตัวแตกต่างจากอีก2คนโดยสิ้นเชิง
อ่า
แน่ๆค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
ต่างกันสองคนแล้วคนที่สามก็ต่างอีก
ต่างอีกคือไม่ได้มาแบบสไตล์เดียวกันเลย
ไม่เหมือน
คือต่างคน
เป็นสไตล์ใครสไตล์มันเลย
สไตล์ใครสไตล์มัน คือต่างคนต่างที่มาจริงๆ คนนี้อยู่ในงานหรูค่ะเราไปโรงแรมเคบินสกี้นะคะแล้วก็ไปเจอเธอเข้า
อ๋อ ครับ คนนี้ดูเป็นสุภาพสตรีสูงศักดิ์มากเลยนะครับจากลักษณะของเธอที่
พี่ฮอลลี่ แต่งตัวออกงาน
เชิดหน้าเชิดตาในการถ่ายในการโพสท่าให้กับเราด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ คือว่าอันนี้เราไปงานกลางคืนไงบอกแล้วว่ามีตั้งแต่เดินถนนไปห้างกินร้านอาหารจนกระทั่งไปงานปาร์ตี้
ครับ อืม
งานนี้ไปเจอที่โรงแรมเคบินสกี้เป็นงานหรูที่เขา ให้แต่งตัวที่แบบค่อนข้างที่จะไปโรงแรมนิดนึง
โรงแรมนี้ อยู่ตรงไหนครับไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน
ข้างๆพารากอนด้านหลังพารากอนเพิ่งเปิดใหม่ค่ะเพิ่งเปิดใหม่ค่ะเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา
อ๋อเคบินสกี้ครับ อืม
เห็นแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นเรียบหรูดูดีแบบย้อนยุคอ่ะคิดแล้วเห็นแล้วเธอแล้วก็รู้สึกนึกถึงไปนู่นเลยBreakfast
ฮะ
at Tiffany เลย
ครับแต่ว่า
ออเดรย์ เฮปเบิร์น
บริเวณไหล่นี้ทำให้คิดถึงยุค 80 ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นลักษณะไหล่เบี่ยง
ไหลเบี่ยงไหลเดียวเหมือนกรีกใช่ไหม
เหมือนยุค 80 แต่ว่าชุดนี้เป็นเดรสสีดำก็เลยทำให้คิดถึงยุค 60 ได้ด้วยที่เป็น
ค่ะ
Breakfast at Tiffany ที่ Audrey Hepburn สวมใส่
ใส่
black dress หรือว่าเดรสสีดำเนี่ย
เด็ดยาว
จริงๆเป็น little black dress แต่ว่าจริงถ้ายาวก็จะเรียกว่า long black dress ชุดเดรสดำ
ยาว
ยาวครับ
ค่ะ ก็ชุดนี้จบเลยค่ะ แค่ใส่ชุดเดียวนะคะ เครื่องประดับเล็กๆก็พอ เพราะว่าชุดนั้นโดดเด่นมากอยู่แล้ว เมื่อกี้พี่ฮอลลี่เขาก็ใช้
ฮะ
สร้อยคอเพชรเส้นเดียว
อืมใช่เส้นเดียวเท่านั้นเองครับ
บางๆเลยไม่ได้มีลวดลายไม่ได้มีจี้เลยเลยนะคะแค่เส้นเดียวอยู่เลยผมเกล้าครึ่งครึ่งหัวครึ่งศีรษะค่ะก็ได้ลุคที่หรูคลาสสิกแล้วก็ดูสง่างามด้วย
อืม อืม ใช่มันเป็นงานกลางคืนด้วยเนาะบางทีไม่ต้องการอะไรมากแค่ถ้าเป็นชุดดำก็แค่เสริมความเด่นของชุดดำด้วยสร้อยคอระยิบระยิบระยับสักเส้นหนึ่งใช่ครับ
เปล่งประกายนิดนึงมันจะได้ดูรู้สึกว่ามันดูหรูนะถ้าใส่เยอะบางทีมันก็ดูไม่ดีพี่เอ็ดดี้มันจะดูเหมือนประโคมใส่เหมือนที่คำพูดคนไทยชอบพูดว่าตู้ทองตู้เพชรเคลื่อนที่
ใช่ ครับ เหมือน ตู้ทองเคลื่อนที่ ตู้เพชรตู้ทองเคลื่อนที่ครับและอาจจะโดนโจรปล้นได้ด้วยครับต้องระวัง
แบบนั้น <laughs> จนแบบพวกเราสองคนนี่แหละไปเห็นปุ๊บกระตุกแล้ววิ่งเลยใช่ไหม
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
คือเม็ดหนึ่งนี่ก็แบบ
<chuckles>
คุ้มแล้วค่ะนี่มาทั้งเส้นเลยนะคะโอ้โหตายละเอาเป็นว่านี่ก็คือการแต่งตัวในแบบที่เป็นตัวตนของคุณค่ะไม่ว่าคุณจะไปไหนทำอะไรนะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเราก็จะมีไอเดียที่สร้างความโดดเด่นให้ตัวเองได้
อืม ครับ อืมครับใช่แล้ว
อันนั้นก็เป็นงานหรูใช่ไหมงานกลางคืนคราวนี้ค่ะมาที่คนสุดท้ายนะคะพี่เอ็ดดี้คราวนี้ก็บิดออกจากความหรูไหมดูซิ
ครับ น่าจะบิดออกจากความหรูไปสู่ท้องถนนอย่างแท้จริงเลยนะครับ
แต่คราวนี้เป็นท้องถนนที่พิเศษมากเพราะว่าไม่ใช่เมืองไทยใช่ไหม
<chuckles> คราวนี้ได้มาจากเกาหลีครับไปเกาหลีใต้มา
<laughs> อันนี้ขอปิดท้ายเพราะว่าคืออันนี้จริงๆแล้ว Hip in the City เนี่ยจะเป็นคนไทยแต่ว่าเผอิญว่าพี่เอ็ดดี้เนี่ยเขาไปเกาหลีมา
เออ ครับ ใช่ครับ
ก็เลยขอนำเสนอคนนี้เป็นพิเศษนะคะกรณีนี้ค่ะ
คนนี้ชื่อยูรินะครับเป็นไกด์ของผมเองเป็นไกด์ของพี่เอ็ดดี้ที่นำเที่ยวอยู่ ในเกาหลีแล้วก็เธอนั้นก็
ค่ะ
จะตอนนี้ที่เกาหลี 12 องศาแล้ว
โอ้หนาวเนาะ
ก็เหมือนสไตล์เหมือนคล้ายๆคนไทยก็คือพอหน้าหนาวก็จะคิดถึงสีดำ
ชอบรองเท้าอ่ะรองเท้าบูทเท่มาก
แต่ว่าความแปลกของเธอก็คือความเท่ของเธอก็คือเธอชอบใส่บูท
แล้วบูทเป็นตอกหมุดด้วยนะ
อา บูทเป็นตอกหมุดด้วยแล้วเธอ
โอ้โห
ก็
heavy metal มาก
นี่
<laughs>
เธอไม่ยอมมองกล้องก็บอกให้มองหน่อยเห็นไหม
เขินนะสิเขิน
เห็นฉากข้างหลังไหมฉากข้างหลังนั่นคือเหมือนถ้าใครได้ดูกวนมึนโฮจะจำได้นั่นคือกุญแจที่คล้องกันที่นางเอกกวนมึนโฮเอากุญแจไปคล้องไว้เหมือนกันครับ
ค่ะ อ๋อ แหมแต่เธอแต่งตัวสไตล์สาวเกาหลีแบบสไตล์ตัวเท่นะคือหน้าจะหวานคนเกาหลีเนี่ยจะเป็นหน้าแบบว่าสไตล์แบบว่าตาชั้นเดียวใช่ไหมแล้วก็หน้าตาแบบน่ารักน่ารักอ่ะแบบที่เราชอบกันแต่เขาเนี่ยจะแต่งตัวเท่เนาะพี่เอ็ดดี้เนาะ
อะฮะ ใช่ ครับตาชั้นเดียว ครับ อา
คือเสื้อผ้าก็จะเป็นโทนดำเห็นพี่เอ็ดดี้บอกเป้เองว่าไปนะคนเกือบ 80-70% เนี่ยจะใส่อะไรที่มันดูเท่แล้วก็เป็นโทนสี
อืม
basic
แต่คนนี้ต่อแต่น้องยูริเนี่ยชอบตรงที่เธอ ใช้ความที่ basic เนี่ยทำให้แตกต่างขึ้นไปด้วยการเลือกรองเท้าบูทที่ตอกหมุด
เก๋อ่ะ
ถ้ารองเท้าถ้าสมมุติว่าลุคนี้ไม่ใช่รองเท้านี้นะก็จะเป็นลุคที่ธรรมดามาก
รองเท้าเป็นแบบว่า ก็จะดูธรรมดาเป็นรองเท้าคัชชูก็แบบคือเป็นเหมือนคล้ายๆสาวออฟฟิศหรือว่าสไตล์แบบว่าใส่สูทปกติแต่เพราะว่ารองเท้าบูทเนี่ยเป็นตอกหมุดปั๊บเนี่ยความร็อกเนี่ยมันมาอยู่ที่เท้าปุ๊บมันก็เลยทำให้ลุคนี้เปลี่ยนไปเลย
ก็ดูธรรมดาเลยใช่เออ อืม อา มันเพิ่มขึ้นมาเลยใช่ ข้างบนดูธรรมดาแต่พอใส่รองเท้าเข้าไปเปลี่ยนไปจริงๆอย่างที่เป้บอกแต่ลองคิดดูนะครับลองจินตนาการดูว่าถ้าชุดนี้ไม่มีรองเท้าเนี่ย ก็จะธรรมดาคือก็ไม่ใช่
ธรรมดา
Super Style
แล้วก็ไม่ได้เอามาออก
เราก็จะไม่ถ่ายให้ดู <chuckles> ครับ
ค่ะ
เออ
นี่ก็ค่ะเป็นปิดท้ายของเรานะคะในวันนี้ค่ะที่แต่งตัวดีนะคะอยู่ถึงเกาหลีค่ะก็เป็นไกด์เฮียดี้ก็ได้มาออกด้วย <laughs> บอกได้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายการของเรานะคะจะค้นหาแรงบันดาลใจจากทั่วโลกค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าคุณแต่งตัวดีและคุณกล้าแสดงออกเป็นตัวของตัวเองคุณก็ได้มาอยู่ในรายการของเราแน่
เออ อาใช่ๆ ก็คือเธอเมื่อสักครู่นี้เธอเคยอยู่เมืองไทยด้วยอาจจะซึมซับสไตล์ของคนไทยไปก็ได้ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับหน้าที่ของเราก็จะตามหาคนที่มีสไตล์ดีๆนะครับมาออกในรายการของเราอย่าลืมนะครับเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแล้วเราก็จะเจอคุณเราก็จะถ่ายคุณแล้วก็เอามาพูดคุยกันในรายการครับ
ถูกค่ะ รับประกันได้เลยนะคะมาอัปเดตความคูลแล้วค่ะแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไอเดียสร้างสรรค์ได้ค่ะที่รายการ Super Style นะคะทาง Mango TV บ่าย 2:30 เป็นต้นไปทุกวันอาทิตย์นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ทาง Twitter ด้วยค่ะ
ครับ
สำหรับเป้เองนะคะ Twitter ค่ะก็ Twitter @Treeracha ค่ะ TREERACHA ค่ะ
ครับ ส่วนผม @Komnopparat นะครับ KOMNOPPARAT ครับ
ค่ะแน่นอนค่ะก่อนจะคิดถึงกันนะคะก็ติดตาม Twitter ของพวกเราได้ค่ะแล้ววันทุกอาทิตย์แล้วก็อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่วันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ